คลิปนี้ฝากถึงที่รักนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับที่รัก วันเกิดปีนี้นะเขาขอให้ที่รักสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่กับเขาไปนานๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขานะครับ ถ้าเขาได้กลับไปเขาจะรีบกลับไปหานะ เขารักที่รักมากนะครับ บ๊ายบายนะครับ มีความสุขมากๆครับ คลิปนี้ฝากถึงที่รักนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับที่รัก วันเกิดปีนี้นะเขาขอให้ที่รักสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่กับเขาไปนานๆนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเขานะครับ ถ้าเขาได้กลับไปเขาจะรีบกลับไปหานะ เขารักที่รักมากนะครับ บ๊ายบายนะครับ มีความสุขมากๆครับ